สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์ซ่าพาแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามากิน ตับสดๆนะคะ หั่นเต๋า ตับสดๆหั่นเต๋านะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คนที่ไม่กินดิบ นะคะ ไม่กินเนื้อนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคลิปนะคะ ที่ลงไป ทั้งช่อง YouTube กับ เพจอภัสราโตจันทึกนะคะ ก็ เข้าไปดูแล้วค่ะ เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ขอขอบคุณด้วย คนที่ติดตาม คนที่หวังดี และก็คนที่ support สนับสนุนทุกทางนะคะ แต่คนที่ คอมเมนต์แบบ ลบๆอะค่ะ ก็คือ เมย์จะปล่อยผ่านนะคะ เพราะว่า มัน ถ้าเมย์ไปคิดอะไรมันก็ไม่ได้อะไร มันก็จะ อยู่ในสมองเราทีเนี้ย สมองเราเอามาคิดดีกว่าว่า จะทำมาหากินแบบไหน นะคะ ถึงจะมีอยู่มีกินมีใช้ เราไม่ต้องไปสนใจพวก แบบคิดลบ คอมเมนต์แบบลบๆ แบบทำให้คนอื่นเสียหาย แล้วก็ คือไม่เอามาใส่ใจดีกว่า เรามาทำมาหากินดีกว่าเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่กดไลค์ กดแชร์ กดสนับสนุนเพจอภัสรากับ ช่อง YouTube นะคะเมซ่าพาแซบนะคะ Channel นะคะ แล้วก็ขอบคุณดาวทุกดวงนะคะ ที่มอบให้นะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ วันนี้ก็จะมี ซอยจุ เนื้อตับนะคะ ลูกเต๋านะคะ วันนี้ แซ่บหน่อยนะคะ ว่ามีผักหลายอย่างเลยค่ะ ก็จะมีผักคอสนะคะ แล้วก็ผักแพรวมะระ สดนะคะ แล้วก็แตงกวานะคะ แล้วก็พริกสด ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรือง ก็หอมแขกใหญ่นะคะ แล้วก็หอมผักชีนะคะ วันนี้ก็มีผักเยอะแยะเลยค่ะ มาเยอะแยะเลย ต้นหอมนะคะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชี โอ้ มากินกันเลยค่ะ เยอะค่ะ ผักเยอะค่ะ มาเลยจ้า แซ่บๆนำกันค่ะ เดี๋ยวเอาให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ เอาให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ว้าว เอาให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ให้เจ้าที่เจ้าทาง คลิปเราจะได้ปัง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 เอาผักแถบไป น้ำจิ้ม นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ สาธุขอให้คลิปลูกปังปังปังทุกคลิปด้วยเถิดสาธุ กินเด้อเจ้าที่เจ้าทางสาธุค่ะ มา นี่เราก็มากินกัน โอ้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  เป็นไรมาค่ะ ตับสดๆค่ะเมื่อเช้าไปตลาดสดมิตรภาพปากช่องมา หวาน มาค่ะ หวานมาก สดมากเลยค่ะ หวาน แดดมันแยงตา ก็ขอขอบคุณ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ ทุกดาวที่ส่งให้กันนะคะ ส่งให้มีนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะ เดี๋ยว ผักคอส เจ้าข้นๆขมๆ ใบมะกอก หอม เข้ากันเลยค่ะ แดดเรียงตา ที่บ้านฝนตกมาคะ ปากช่องไม่ตก3 วันแล้ว ตกวันเดียว ตกหนักด้วยแต่ว่า ตกทีเดียว ลมแรง หวานๆเลยค่ะ สดมาก ตับหวานๆเลยค่ะ ลมแรง ยอดมะกอก ตับสดๆค่ะ ใช้ช้อนไม่กี่ครั้งอ่ะ สะดัดมือ ถนัดมือ หวานค่ะ หวาน สดมากค่ะ ร้อนไหมคะ ดีมีลมที่บ้าน ว้าว ค่ะ มันก็ใช้ช้อน ได้ไม่เท่าไหร่ก็ใช้มืออีกแล้ว ถนัดมือค่ะ อย่าดราม่าเด้อ ค่อยถนัดมือเด้อ หวาน ตับหั่นเตา แซ่บมาก อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บจริงๆ เสียงกระดิ่งน้องแมวนะคะ เสียงกระดิ่งน้องแมว ก็ ขอขอบคุณนะคะ คนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ ตอนนี้เมย์ก็ สร้างบ้านให้ลูกอยู่ค่ะ เมื่อไหร่ไม่รู้จะได้หลังคา เดี๋ยวก็เก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เดี๋ยวสร้างบ้านให้ลูกอยู่ค่ะ ยังไม่มีหลังคาเลยค่ะ ดูนะคะ หลังคาไม่มี ตั้งเสาไว้ ยังไม่มีหลังคาเลย โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย ให้ทำคลิปต่อไป คนที่ดราม่าอย่าเพิ่งดราม่าเด้อ เพิ่งทำคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ได้หลายคลิปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเข้ามาด่า อย่าเพิ่งเข้ามาดราม่ากันนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปต่อไปนะเนี่ย ก็เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อคนดูนะคะ เพื่อ FC นะคะ อย่าเพิ่งดราม่ากันเด้อ ว่าข้อยกินมือ ถนัดมือจริงๆค่ะ กินช้อนไม่เท่าไหร่หรอก แป๊บๆหนึ่งก็ใช้มือแล้ว ขอขอบคุณมากๆเลย คนที่เข้ามาติดตามนะคะ คอมเมนต์แบบดีๆนะคะ แดดร้อน ก็ไปแล้วค่ะ ขอกำลังใจหน่อย ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ เข้าไปติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube เมย์ซ่า พาแซ่บ ชาแนล นะคะ แล้วก็ทางเพจนะคะ อภัสรา โตจันทึกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ